กลับมาสู่ตอนที่สี่นะครับ หลังจากที่เราได้ ปลูกหญ้านะครับ สนามหญ้าทำทางเดินคอนกรีตเสริมเหล็ก แล้วก็ทำรั้วเหล็กทาสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาวางระบบนะไฟฟ้า ซึ่งเราใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ประหยัดกว่าเยอะนะครับ แล้วก็ก็จะมีม้านั่งแบบ outdoor ด้วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับ สิ่งที่กำลังจะสร้างเนี่ยนะครับ มันเป็น object ซึ่งเรานับเป็นชุด นับเป็นตัวนะครับ นับเป็นชิ้นอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราคงต้องไปช้อปปิ้งนะครับที่ ที ดี Warehouse นะ ซึ่งก็ ไม่น่ายากนะครับ ก็ไปที่คำสั่งเลย Windows นะครับ ที ดี Warehouse นะ <laughs> โหลดได้ฟรีครับ ก็โอ้โห เจอพอดี คือผม โหลดไปแล้ว อ่ะ Outdoor Bench B E N C H นะครับ ให้พิมพ์คำว่า outdoor bench นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะ ก็จะมีตัวหนึ่งที่สะดุดตาที่สุดคือตัวนี้ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เอาตัวนี้แล้วกัน outdoor bench นะครับ ดูไฟล์ด้วยนะ ไม่ใหญ่มากนะครับ ห้าร้อย เค เองอ่ะ ดาวน์โหลดครับ แล้วก็ yes เอาวาง ประมาณนี้ ก็ อย่าถือสาอะไรนะ ผมไม่ใช่ผู้ออกแบบ <laughs> ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เอาแค่เอาโมเดลอย่างเดียวอ่ะ เอาเป็นว่าออกแบบมาให้เด็กวิ่งเล่นกันแล้วกัน แล้วพ่อแม่นั่งดูแล้วกันนะครับ แบบนี้แล้วกันนะ โอเค นะครับ จากนั้นผมจะ copy ไปอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะ โอเคครับ จากนั้นก็ SketchUp มันมีคำสั่งพื้นฐานนะ ที่เรียกว่า Mirror นะ จริงๆก็เรียก flip นะครับ flip กดคำสั่งบริเวณนี้ flip นะ มันจะมีสีเขียวให้หน้าให้คลิก อันนี้เป็นคำสั่งพื้นฐานบน SketchUp นะครับ โอเค ตอนนี้เราวางเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมานะใส่โซลาร์เซลล์นะครับ ก็ไปที่คำสั่ง Windows ทรี ดี Warehouse อีกครั้งหนึ่งนะ ผมก็เอาเป็น So S O L A R แล้วก็ Light L E L I G H T Solar Light นะครับ ก็จะมี ขึ้นมาเยอะแยะเลย ผมก็จะเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ คลิก Solar Light นะครับเนี่ย ของคุณ Two Land N อะไรบางอย่างนะ กดดาวน์โหลดเลยครับ ปึ๊บ yes อ่ะ เอามาวางที่มุม นะครับ สี่มุม โอเค Easy and fun ครับ ง่ายไหม ง่ายไหมครับ เอาละจากนั้นนะ เวลาเรามี Object มาวางนะครับ ให้เราคลิกขวานะ Entity Info นะ แล้วเราก็ดูนะครับว่าไอ้นี่มันชื่ออะไรนะ ก็ ผมจะเอาเป็นงานคือแก้เลยนะ definition name นะครับ เป็น อี อี แล้วกัน นะ อี อี นะ electrical แล้วกันนะนะครับ เอาเป็นงาน เอา อี แอล ก็ได้อะ electrical นะ อี แอล คือชื่อก็ แค่ให้มัน define เฉยๆนะ ก็เป็น นะครับ เสา เสาไฟ ส่องสว่าง นะครับ โซลาร์เซลล์ อ่ะ ตั้งชื่อไปเลย นะครับ โอเค เสร็จ ก็เนื่องจากเป็น Object เดียวกันเนาะ เปลี่ยนตัวเดียวก็เปลี่ยนหมดนะครับ ต่อไปบริเวณนี้ครับ ก็จะเป็นม้านั่งนะ outdoor bench เนี่ย เราก็แก้ชื่อเป็น L เนาะ landscape แล้วกัน เป็นม้า นั่ง นะครับ สนามแล้วกันอ่ะ ม้านั่ง ภายนอกแล้วกันนะ ม้านั่งสนามแล้วกันนะ ม้านั่งสนาม <laughs> ตั้งชื่อแบบ ทั่วไปเลยแล้วกัน โอเค เมื่อเราตั้งชื่อเสร็จแล้วใช่ไหม Object ใช่ไหมครับ ปิดหน้าต่าง QBOQ แล้วเปิดใหม่นะครับ ง่ายมากๆนะครับ easy and fun จริงๆนะ บอกไว้ก่อนนะว่า ง่ายมากๆนะครับ จากนั้นมาเราก็มาเหมือนเดิมครับ เราก็มากดบวกครับ เพิ่มข้อมูลที่มีอยู่ในโมเดลนะครับ จากนั้นมาก็ เลือกไปที่ component definition นะครับอ่า component definition นะ แล้วเราก็พิมพ์หาคำว่า อี แอล นะ อ่า ก็คลิกเลื่อนมา เอาเป็นอะไร counting ถูกต้องแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเป็นงาน L เนาะ L ขีด enter เห็นไหมครับ ถ้าฟิลเตอร์ดีก็จะได้เนาะง่ายๆ อ่ะมานั่งมา ก็เป็น counting เหมือนกัน โอเคครับ กด apply to report counting คือจำนวนนับเนาะ หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ เรียบร้อยครับ มันก็จะมาแบบนี้แล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับทุกคนดูนะ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ สังเกตนะครับว่าถ้าเรามีข้อมูลเยอะขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเรามีข้อมูลเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วเวลากดเนี่ย กรอกข้อมูลเนี่ย ข้อมูลมันจะหน่วงนะ มันจะช้าถูกไหมครับ เราเลยมีคำสั่งตัวนี้ครับ เรียกว่าการแก้ไขข้อมูลหรือดินสอ ผมจะเรียกว่าดินสอแล้วกันนะ เพื่อที่จะทำการ ตัดการเชื่อมต่อข้อมูลแบบ real time ชั่วคราวเพื่อให้เรากรอกข้อมูลได้ง่ายขึ้น คือถ้าเราไม่ได้กดดินสอเนี่ยเวลากรอกข้อมูลอะไรมันจะหน่วงๆนะครับ แต่นั้นเองเนี่ยลองดูนะ ถ้าเราอยากจะลองตัดข้อมูลชั่วคราวเพื่อให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับกรอกได้ง่ายขึ้นก็คือออกคำสั่งแก้ไขข้อมูลครับ หนึ่ง สอง สาม คลิก เมื่อคลิกแล้วทั้งหมดเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว เมื่อเปลี่ยนเป็นสีเขียวปุ๊บนะครับ มันก็จะ อ่ะโอเค มันหลุดออกมา เอาใหม่ อีกครั้งนะครับ ปั๊บ โอเค เมื่อเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วปุ๊บ เราจะแก้ง่ายขึ้นครับ อ่ะผมก็เข้าไปข้างในครับ อย่างเงี้ย มานั่ง เสาไฟฟ้า เห็นไหมครับ เรียบร้อยเลย อันนี้ก็มาหน้านี้เป็น landscape ครับ ก็ Ctrl C Ctrl V นะครับ อันนี้เป็นหมวดงานไฟฟ้า อ่ะ เป็นหมวดงานใหม่นะครับ หมวดงานไฟฟ้า แสงสว่าง โอเค เราใส่ว่าหมวดงานไฟฟ้าแสงสว่าง มันจะอยู่คนละหมวดกันนะครับ จากนั้นมาเราก็มาใส่ราคานิดนึงนะครับ ก็ม้านั่งเนี่ย ผมไม่รู้จริงๆนะ เอาตัวละ แปดพัน ไปไง เอาตัวละหมื่นแล้วกันนะนะครับ ค่าแรงติดตั้งก็ช่างสักสองคน เอาสักห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้สักหมื่นห้าได้ไหม ไม่ได้เนาะ เอาสองหมื่นห้า อันนี้ไม่รู้ราคาจริงนะ <laughs> ค่าติดตั้งสักตัวละพันแล้วกัน อ่ะพันห้าแล้วกัน โอเค อันนี้เป็นตุ๊กตานะ ใส่ไว้เฉยๆ ต่อไปนี้ครับ เรามานั่งแล้วเป็นตัว อ่า แล้วก็โซลาร์เซลล์นี่เอาเป็นชุดแล้วกัน อ่า อาจจะมาเป็นชุดนะครับ เป็นเซต โอเค ไม่ต้องเผื่อนะ นับเป็นตัวครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ เรากลับมากดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งออกไปไหนนะ ต้องกดซ้ำนะครับ แล้วให้เรากดคำว่า yes ครับ มันจะเอาข้อมูลทั้งหมดของเรามาอัปเดตครับ และนี่คือตัวอย่างการทำงานนะครับ อ่า ก็จะได้แล้วประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาเช็คครับ เหมือนเดิมเลยนะ กดตรงนี้ครับ แสดงข้อมูลแบ่งตามฐานต้นทุนนะ ผมเรียกจอคอมพิวเตอร์นะ จากนั้นมาครับ เราก็จะเห็นนะครับว่ามีการแบ่งหมวดงานแล้วเห็นไหมครับ อ่า นี่ครับ มีการเริ่มมีการแบ่งหมวดงานแล้วเห็นไหม เออ เริ่มดีเห็นไหมครับเนี่ย เมื่อเราแบ่ง เมื่อเรามีหัวข้อหมวดงานปุ๊บ ก็จะมีงาน landscape กับหมวดงานไฟฟ้าแสงสว่างเห็นไหมครับ มันแบ่งกันแล้ว อ่ะ เรามาดูกัน ถ้ามีการแบ่งหมวดงานครับ กดที่หมวดงานครับ หมวดงาน Landscape ปั๊บ กดหลอดไฟ เห็นไหมครับ มันจะแสดง object ทั้งหมดที่อยู่ในหมวดงานนั้นออกมาเลยครับ หมวดงานไฟฟ้าแสงสว่าง เห็นไหมครับ นั่นเองเนี่ย การแบ่งหัวข้อหมวดงานเนี่ย มันทำให้เรามีชีวิตดีขึ้นนะครับ มันแบ่งให้เราเลยนะครับ ต่อไปเราก็มาดูหมวดงานย่อยครับ ทางเดินคอนกรีตเสริมเหล็ก ม้านั่ง รั้วเหล็กทาสี สนามหญ้าครับ โอ้โห ชีวิตดีดี เสาไฟส่องสว่างโซลาร์เซลล์ โอ้โห เห็นไหมครับทุกคน ต่อไปก็มาดูราคามาใช้ เอ เอ บ้างนะ ตอนนี้ดูราคามันโอเคไหมโซลาร์เซลล์หนึ่งแสนโอเคนะครับ สนามหญ้าสี่หมื่นรั้วเหล็กทาสีอ่าเห็นไหมครับ แล้วก็มานั่งไล่ดู อ่า เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็จะได้มาแล้วครับ โครงการนี้ครับ เบื้องต้นนะ ก็อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน อันนี้คือจริงๆมันมีงานปลีกย่อยอีกเยอะแยะนะครับ งานปรับสภาพหน้างานเตรียมงานนะ ก็อาจจะมีงานขุดดินนะ วางระบายน้ำอ่านะครับ อะไรพวกนี้เราก็ไปใส่เองเนาะทุกคน เข้าใจไหมครับ ทุกคนก็ไปใส่เอง อะไรก็ตามที่มันอยู่ในเนื้องานนั้นก็ไปใส่นะ ผมก็ไม่เคยทำงานแบบนี้ ผมก็จะไม่รู้หรอกว่าคืออะไร ก็เช่นเดียวกันทุกคนก็ไม่เคยทำงานระบบแผนโรงไฟฟ้าไบโอแก๊สของผม ผมก็รู้ว่าต้องมีอะไรบ้าง โครงการร้อยล้าน สองร้อยล้าน พันล้าน ห้าสิบล้าน หรือแค่หนึ่งแสนบาท ผมก็รู้ว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมครับ ดังนั้นเองเนี่ย เราจะไม่แตะว่าเฮ้ย อันนั้นขาดไหม อันนี้ขาด มันไม่ใช่สาระสำคัญของเรา สาระสำคัญคือทุกคนสามารถนำ QBOQ ไปใช้ในการทำงานแล้วทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นดีไหมนะครับ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมต้องการที่จะสื่อทุกคนนะครับ ในตอนต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนรู้ไปเรื่อยๆด้วยกัน แล้วเราจะเริ่มมาทำความเข้าใจ cost code นะ รหัสต้นทุน ซึ่งมันมีความสำคัญกับหมวดงานตรงนี้ ผมบอกเลยว่ามันไม่ยากเลย ถ้าเราไปดู cost code ของต่างประเทศนะโค้ดโอ้โห มันดูยากซับซ้อนมาก ในกรณีของประเทศไทยก็จะมีวสทที่นำเสนอไว้เป็น cost code สาม เลเวล สี่ เลเวล อะไรพวกนี้ครับ มันก็มีประโยชน์นะในการใช้งาน แต่บางทีมันอาจจะดูยากๆซับซ้อน เดี๋ยวเราลองมาดู cost code นะ รหัสต้นทุนในมุมมองของ QBOQ แล้วก็ทีมงานของอาจารย์ป้อมนะครับ จริงๆแล้วมันง่ายมากๆครับ ทุกคนทำได้ easy and fun ครับ